มึงอยู่บ้านไหนเนี่ย เบอร์สี่
เป็นหยัง
เอา มาถามมันซื้อไม่ได้บ่ล่ะเนี่ย มาถามว่าอยู่บ้านไหน
อ๋อก็อยากฮู้ซื่อๆก็อยากฮู้ซื่อๆว่าถามเฮ็ดหยัง
เอา ก็ถามซื่อๆว่าอยู่บ้านไหนถามบ่ได้ติ
บ่ได้
เอา เป็นหยังก็ถามบ่ได้
ย้าน
มันจะตายบ่ตอบแล้วมันเป็นหยัง
ย้าน
ฮะ
ตอบแล้วเรือนสิบ่อยู่หม้องเก่า
ตอบแล้วเฮือนสิบ่อยู่หม่องเก่า จังไหนวะ
เออ
แบบไหนวะ หมายความว่าคันกูถามมึงว่า บ้านมึงอยู่ไสคันมึงตอบกูปุ๊บ เฮียนมึงสิบ่อยู่หม่องเก่ามันมีขาบ่
อืม
มันย่างได้บ่
เออบ่ได้ล่ามโซ่ไว้
บ่ได้ล่ามโซ่ อันนั้นเฮียนหรือหมานั่นน่ะมึงเป็นบ้าบ่ มันย่างได้จังได
หน่อยหนึ่ง
เฮียนบ้านมึงสิมีขา
หน่อยหนึ่ง
มึงอยู่จังหวัดไหน จังหวัดมึงน่ะ
ฮะ
จังหวัดมึงอยู่จังหวัดไหน
อ๋อ อยู่ทุกจังหวัด
ฮะ อยู่ทุกจังหวัด
อยู่ทุก เออ
อันนี้ตอบแบบกวนตีนมาเนี่ย
บ่ได้กวนตีน
เมื่อวานนี่กูถามคนหนึ่งตอบแบบมึงเลย
เออ
ตอนนี้มันติดอยู่ข้างกำแพงวัด
เออ
มันติดอยู่ข้าง
เป็น
หัววัดตอนนี้เนี่ย รูปมันน่ะ
เป็นหยัง
ที่เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
มรณะแล้วพ่อ เข้าธาตุเท่านั้นแหละ ตอบแบบมึงเลยแหละ
อืม
แบบกวนส้นตีนแบบนี้ไหมเออก็ตอบมันดีๆนี่เตี้ยกูถามดีๆไหม ห่วย ปอบเลยไหมนี่บอกแข็งไหล ซึ่งบอกแข็งเลยวะ มึงบอกอ่อนๆน้องเวลาบอกกับกูแล้วอย่าหมากมึงรุ่นไหนกูรุ่นไหน หมอยขึ้นแล้วไปมึงน่ะ
อ่า
มึงหมอยขึ้นไป
อ่า
มีหมอยหรอไป
หลายอยู่เดะ ก็หลายอยู่เดะ
ห่วย กูเนี่ยหมอยงอกแล้วบักหำ
เอ้า
เออ
เอ้า
หมอยกูเง่าจนกูโกนทิมไป3 รอบแล้ว มึงรุ่นไหนมึงน่ะ
เอ้า
กำปั้นท่อกันใส่กันเมา เอาว่าตีกันเล่นๆเพราะมีแห้งต่างพักเศร้าเล่นเกมเลยมะต่างพักเบื้องเบอร์หนึ่งเล่นเลยมะเอาบักปอบในกระเลียนอยู่กูตาไล่เดี๋ยวมึงจะเลียนยังกระดอกกระเดียววะฟาร์มบ้านเดียวฟาร์มเลียนหมุนเป็นเลข8เบอร์เจมึงตาไล่ก็ยังกูบ่บักปอบทั้งอย่างไม่ได้เลียนอยู่บ้านเดียวขึ้นสั้น2ลงสั้น3ขึ้นสั้น3ลงขึ้นสั้น4ขึ้นสั้น5อยู่นั่น
อืม
เออขึ้นลงลงอยู่นั่นเลียนหัวหมุนเลยนี่กูลายตาไม่ใช่เลยหรอกมึงจะฟาร์มอะไรกันนักกันหนามึงยังไม่พออีกเหรอ ป้าดมันฟาร์มคนเดียววะเบิดเมี่ยงในกระเป๋าแน่นปุ๊กเลยวะ
แม่งยิงได้นี่รวยเลยเด้นี่
เออ
ฟูเลย
มึงคุยกับแผล มึงคุยกับแผล
กูคุยผู้เดียว
เอามึงเป็นบ้าป่ะเวียนตัวคนบ้าตัวแล้วบอกคนเดียว
น้อยหนึ่ง
มึงหลอนดิ
เป็นอยู่หน่อยหนึ่ง
ตายแล้วมึงก็เว้าดูเถอะวะ กองจะเว้านะ ตายแล้วช่วงเว้าดูวะมีปากมีเสียงวะ
อืม
ตอนเล่นเป็นควายจะตายเป็นโค้ดนี่หว่า ดูแต่ตาวาจาไม่ต้องเข้าใจเปล่า มึงเข้าใจเปล่าเบอร์เชมึงอย่าหมากกับกู
สรรหาคำ
มึงอย่าเว้าแข็ง
ไปไสมาเว้าวะ
ก็เรื่องกูตัว
หึ
ก็เรื่องกูตัว
มึงบ่เมื่อยบ่
กูบ่เมื่อยแหละก็เรื่องกูตัว
น้ำลายบ่เหนียวเบิดแล้วบ่
มึงเป็นพ่อกูตีมาสั่งกูน่ะพ่อกูตายด้วยด่วนแล้วดิล่ะ ห่วย
อืม
มึงเป็นพ่อกูบ่
บ่แล้วสร้างพอได้ตายก็ได้บ่แม่นพ่อกูนี่
กำปั้นกูจกเข้าไปในโทรศัพท์สอดออกไปใส่ขุมตามึงนี่เนี่ย ขี้มูกแดงไหลได้พอขันกูใส่ขุมดังก่อนนี่มึงยานะมึงเอากูวะมึงเอาไหน
อืม
เจ็บเขาว่ายำเขียวนะกูว่าเฮ้ยบ่แม่น เจ็บเขียวว่ายำเขา พูดผิดกับขออภัย
ตั้งแต่เล่นมาบ่ทันเห็นไผเว้าดูซ้ำมึงจักคนวะ
อันบอกปอบทั้งอย่างไม่ได้เป็นฟาร์มกันด้วยอะเดียวเดี๋ยวฟาร์มก็ได้เลี้ยวอยู่นี่ มึงเบิ่งมันดูสิ มึงเบิ่งมาคากจอปอดวะเนี่ย
อืม เออเห็นอยู่
ก็จะฟาร์มคักฟาร์มเนี่ยมันฟาร์มไปไผวะมันฟาร์มไปแจกบ่วะ กระเป๋าแปดบ่เพื่อน กะโหล เอาสอบป่านไหมเบอร์หนึ่ง หรือว่านายจะเอาสอบปุ๋ย ฟาร์มเขาทุกบ้านเนี่ยกูลังก็จอดเขาทุกบ้านมาเลยไหมมึงอย่าเบาดูเบอร์ชีดูแต่ตาวาจาไม่ต้องขันเก่งมึงตายกว่าได้หยัง ขันเก่งน่ะหาเบอร์ชี
มึงก็ตายความไว้กับกูอะ
ตายกว่าจากไหนมึงตายกว่ากูอีกมึงไม่ต้องพูดแล้วซองมึงไม่ต้องพูดเลยอย่าเรียนเปลือกที่หลังอ่ะน้องอย่าเลียม
มึงก็ตายความไว้กับกูอะ
ขันเลียมมันจะได้เป็นผู้ชมอยู่นี่ล่ะมึงอย่าเลียมไงนั่นล่ะ
ฟังมึงเว้าแล้วเมื่อยวะออกวะ
เรื่องของมึงแล้วที่ไปก็เรื่องของมึงแล้ว กูไม่ได้ดึงขามึงไว้ได้หรอ โอ้ย มึงจะไปมึงก็ไปตัว กูไม่ได้หามึงไว้ได้หรอ เออผู้ใดบอกกูมาคุยกับมึงกูถามเนี่ยฮะผู้ใดบอกมึงมาคุยกับกู ฮะมึงจะเอาแล้วกูถามแค่นั้นล่ะมึงจะเอาวะกูได้เบิดน้อง หลังคนหรือหลังบ้านแค่นั้นเองมึงหลังบ้านกับกูวะเอาวะมีดคนละเล่มเอาไหมหลังบ้านกูเนี่ย หญ้าไหลไปใส่กันทางหญ้าเอาวะหาเขาหัวปุ่มดีๆย่นเขาวัดได้เนี่ย โอ้มานี่แม่มึงเคยยิงเขียวใส่น้ำมะพร้าวบ่วะมึงเคยยิงเขียวใส่น้ำมะพร้าวบ่กูถามเนี่ยฮะเคยบ่ อยากไปมาล่างบ่วะหมอนี่แม่ ฮะอยากถือว่านเขาตกแตกบ่อยากถือแจกเขาหาบ่อันบักข้าไงก็หามองลงยังได้อยู่จนเขาหนีหมดแล้วเนี่ย เอาโอ้ย จะไม่มึงบ่หมันเนาะบักคากจวมเอ้ยเจ็บขวางไม่เขา บ่ได้จักเขี้ยวฟาร์มของมาหลายๆซุ่มนี่เอาไปเบิด กูบอกแล้วมึงจะฟาร์มหลายของน่ะ